อ่าเนี so, uh. Uh, ่ยจองของเจ๋อน้อน้อ FC ซูตูนะย่เอ่อยินแต่ล็อบลาชัยเดคิดอุกุโมเจเรานึงแทแอปอยู่ดีนนะอ่อยูดีนนะเอออ่าินกลาปกาินจะเนี่ยสิเลอตะกีนะยเนี่ยสิเลตะกีกไลส่งนะยจกูยใจกันทั้งตัวตรงเบข้างอ่ จะยอเด้งสาตัวไรส่งน่ะตัวโจรเบนี่นกุยอ่ะเปิดตัวคู่ออลินแต่เนี่ยนอม่วเปิดตัวคูออลินแต่เนี่ยอนีแต่จสดตัว a องเบนี่่ยเได้คิดออกกูเจอเราเนี่ยที่แอยดีนกุยเือทยขเจอแค่ตอนนอชเช้สินี่ยอยชี้เจเชื้ีม่หนึ่งลงแกคิดสดใช่ี่ยยืเงเย่าจแอบซีีเย

<laughs> nhớ cái... thì... thì... mà... của cháu phương vậy à nó nó là giờ tiền toàn nó kia sinh này à cô cũng một chơi à ép đi thế à lâu nướng gần này à nhìn đại chơi lâu là say để khiến nó bay sẽ à lâu nướng đi bây giờ sẽ chơi được hoặc tha chơi tư này à thế sẽ à ép đi ha lâu nướng gần à vừa trâu cũng à mua to là giờ tiền của vừa trâu à lâu nướng gần tua này à ừm để xin à để của tôi thiết à โอ้ที่ปุดสาวเออไปนี่หออ่เมื่อกูจาเปิดวันเดย์มุรินเตอร์นะหออ่าเยลินเตอร์เจกูจึงต้องเขียตีนอสันี่เหรออ่าเชฟเปียร์ชิจอสูเจนอะ่อยังเจอข้อตัวนยอยู่ดีเทียะเอาหนึ่งยี่เหอขาไม่รู้ตัวโอ้เ่ยยังตัวั้นเเดี๋ยวกูะเ่ยตัวนั้นนีเรอแต่มาก็มัหลักเขียวน่หออ่ hay cho lạc kiểu nó dùng cái keng như này à lạc kiểu thế nào thế mà hay cho khó sưu dụng chữ à nha chữ này à sẽ sẽ à lâu thế ép dù điền cái sẽ bị hay giờ nhón đầu lúc trẻ nó lão à chỉ bảo tiền lâu nương cái giờ tốt lâu ít tiền ép dù đi giờ tốt lâu ít là này giờ giờ lấy tổ này cho tổ trâu hồi trong đó nè ơi ô nè <laughs> ใช่เช่ F D แอปอยู่ดีฮะเราเนิ่งก็อย่าตูวโอเคเลยฮะแต่เราเนิ่งตัวอีทธินหอยแอปอยู่ดีตัวอิทนิ์เนี่ยน่อยกูอย่าไปคู่ออเลยน no, oh ีายกเนาะเนี่ยโอ้โหเราเนิ่งแต่เราเนิ่งนะยิงหวงนะัวเนี่ยเออแต่เป็นเราเนิ่งเนาะนอยกไอคิวโอ้โหกูมอบไอคิวให้นีาย่าเออกูมอบไอคิวให้นะจุดพอดนะีใช่ไอคิวเออปุ่ยมึงมันจะเสียเครดีเนี่ย่าอ่ะ <laughs> เเชอยู่ปอยู่เมื่อจะเชือเข็ดดีอะ,อะนน่าผกูเจอแอบยูดีเราเนื่องที่ไอคิวในยาเนไอคิวี่อยาเจอรูคแคน e e แอบนะ่ห้นี่อยาอ้าเดมพูดตอเฮ้ยอู่เราซื้อติ่เรยาุนใยากูจะถ่ายหัวใจอยู่ง,นน e e F e F งื้อแกอยยยยยอลยอะ <laughs> giờ giới <laughs> thấy hội của tao hội kia ó thì xin nó vùng mê đấy sẽ đi theo nên giờ lo là giờ lo khó tới nãy giờ thế tại xin nó sẽ này ô hô nên tôi cho xin nên đi từ nó ra chỉ bảo tiền nên đi à cho thông à xin nó nói giờ à lấy ra để khỏi này nói giờ tiền đấy Chuẩn tôi ơi lên nên chạy chả toàn cho là tới rây luôn nó quá tới rồi giờ IQ kêu nấy giờ tới rồi giờ sao giờ ai kêu người khu á giờ tiền ép giờ lâu nương nấy giờ sai chỗ hết à ơi xe tự chế xe tự chế bây giờ nó có hết cũ, nhưng nhiều chủ yếu có cũ củ này sẽ chủ xe tự à kia kia tao bây giờ giờ ép chủ đi เราเยอะแต่เราเนิ่งเราเยอะแอบอยู่ดีนะอือฮึชิบ้าเตะแอบอยู่ดีเลยเยอะเราเนิ่งเนี้ยเหรอ่ะเจียนหนักขึ้นเยที่เท่นะเจ๊กุยชิบ้าเตะกุสงสัยแต่ยอะชีเเราเนิ่งแกแอบอยู่ดีนะอยเหรอจะขอเตะหล่อจอไอ้หนักแข่งหน้าที่จะจ่ใส่เต้นรอซะนี่อย่ารอ่ะตีเยอะที่จอนหนักขึ้นเยที่เท่สินะเหลือบ้านหนักแข่งเอาละจะน้องกุยชิอยู่เยอะหนักแข่งอนี้ยเหรอหนักขึ้นเยอะท่เฮ้ยเราเนิ่งเราเนิ่งตออ่ะ เก็บกุตัูธิผุดษาไปนะหยออ่าเราหนึ่งต้องเก็บกุตัูธิผุดษาไปนะกุตัูธิผุดษาในชื่อกูจอนะหยอโอ้โหชิงเกยหัวน่ะโอ้โหจมวัลุจอยแล้วเบอฮะเฮ้ยไอคิวไอคิวตัวนึงเงีเฮ้ย อยู่ดีโอ้โหตัวนั้นเนี่ยแอบอยู่ดีนะ่อ๋อแต่ชิโนอคุกู้เตาตัวแอบอยู่ดีแตกเลยเนี่ยเหรอโอ้โหเหล่านึ่งโอ้โหเ่านึ่งนะเหล่านึ่งแฮะแอบอยู่ดีกับตัวอูคนะอ่าโอ้กู้เตาเหล่านึ่งเก็บไปเลยเหรอพี่นครแต่เหล่านึ่งเราหลักเคียวไงฮะหยา Ờ, chỉ bảo thế sẽ lâu nương bây giờ suy vậy này nhở ờ, thế sẽ nó à, cứ chờ lâu nương đi nữa nè ờ nó này lâu nương thế à nhiều đình người tu có khổ nè nó nè ô IQ lâu nương cứ tao ấy yên thì im một lần này nhở à tu sửa thay này nó này. Ờ <laughs> cứ, -E này ờ, này nữa, cứ hiểu IQ này nhở ờ, à hồ lâu cứ à do tự nhiên hết rồi à kẻ nó nói à nó cứ do tôi một chiếc mà lý do nên một say à à cái ở thoại thì sẽ à bây giờ do tôi thề là do tôi đa nói vậy à để nói vậy à gì đi thì lão nương, cái à trái này à ya, này, à để nó cứ gì nó video lâu phá trâu bố cậu chí lên nè nhá Cô hãy lại mong bé nè nhá Chí hãy lại mong bé Nói Nhưng người hãy lại bé là chí hãy vắt chá xe chí nè nhá À nè nó nử bày ý lên nhá Mù nhá Ố phá Ố phá chí bố cậu bé hò nử dân nhá Họ nử mù ý lên nhá nử dân nhá Ý bố nâng gậu Họ nử tố nâng nhá lâu bố lâu phá bế bố nâng gậu ý Họ ไปเป๊าชีปวเจ้าจ้เจ้านะอยากขอหนอย่างอยาเป๊ะปวนงเก่านอยากขอนตัวนเจ้าผาอ้อปวดเจ้ายเล่านะขอเนาะขอนื้ไปไอ้อแรงนะอยากขอเน้อไปเล้าแรงยามอนมูเลาแรงย่ามเล้าผาอ้อปวเาเจ้าขอขอยี่ยงอยากเจ้าปวดเชเจ้าเปะเจานอยากขอน้งตัวนั่งอยากจวาปวดเจ้าเจาจู่ผ่าอ้อปวดเจาหยเ้านะขอเนาะขอเนอไปเล้าแรงนะอยาก ยินแต่เปลเราใช้ตัวขอนอนในยาเขาจะนอนในเลนสีวิสีในยาเนือมูยี่หออปัวอี่าอออฟปัวหนึ่งเกายีในหยาเนื้อเย่งเยาเจ้าปัวเจ้าหยอเช้าในยาเนอตัวนยาจีพหอบเลาปัวเป้นหยาอกขอใน KDA ในยา KDN กูอยาอีจู่เจยอนยากูอยากฮอชปในย่ายินแต่เจนเราเป้มูใช้ตัวเร่าหนึ่งในยา เราเนึ่งววยาเช่าเจ้าเป้ในยอ่ะนั่งกดไลค์าเราผายปะัวช่วยจบเราในยาอ่ะจะนิ่งกดไลค์ด้วยในอ่ะเนี่ยนอกคุอ่ะเรานึ่งใยาโอ้โหเราเนึ่งใส่เตือนอ่ะอ่าเนี่ยใชยอ่ะเราเน่งใส่เตือนดัดถูนลเนะอ่ใส่เตือนเราเตือนในยาเรานึ่งใยอ่ะ thì san đặt chỗ na, ờ này nọ cũng như à lâu nương này nhở, nửa mùa ếch này trâu phá chuột bò trâu nhở, này nhở à nửa ngày cũng như à trâu bò sẽ chéo chuột này nhở à còn nửa tối này nhở à cào trâu phá gì bò cào, chuột đen này nhở cũng như hóc té te này nhở tụi này ờ tên nào biết đã khát nào say app youtube này nhở, app youtube này nọ cũng như xài tao giờ một này เราเนื <Net> ่องก็อย่าใส่เตือนรอโดนตายนะอย่ายินได้จะทอชแชร์กับไลค์กับใจให้บาสแชมือนังก็แชร์กัจอ a n h e ไปยอะเราจออะตุเตตุเ่จอแคนีนะน